ครับความเพียร3ครั้งที่สิวันที่1นธันวายุทธนากรม,มโธมรหัสศูนย์เก้าครับอีพีครับเนื่องจากความจำโทรศัพทเต็มเริ่มอีทีพีโซรอบที่หนึ่งใหม่เลยครับอิทิพีโซพรควาอราหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิธูอนุตตโลปุริสธรรมมสารทิสัทธาเทวนมนุษยานัง พุทโธพระควาติสวาขาโตพระควตาธรรมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณิโกปัจจตังเวทิกโกวิญญูหิติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควาโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยัติทางจตาริปุริสายคคาลิยัตถาปุลิสาบุคาลาเอสาพระควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโย ทัดขีเนียโยอัญชลีกรณนยโยอนุตตลังบุญยักเขตังโลกาสาตติจินดามณีปียังมันตังยัาสังทาโกนางอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิวะอะโลหังปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังมะโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวโสโกเทธิกินจิเทโวเยสัโกปัจจัตังทัศมิงกินเนวาปิทายะปียัง กันตังสาลิปุโตปวันตุเมสิทธิลาพังชยานิเยมณีจินยาปียังจะทะนัพสเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักตวาพุทธัตรนังโอสถังอุตตมวาลังหิตตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขาปูปเมสันตุเตสักตวาธรรมรัตรนังโอสถังอุตตมวาลังปริราหูปลัสสัมมานังทมัน เชนะโสธินานสันตุปัทวาสภพเพพยาบูปเมนสันตุเตสกตาตวาสังฆลตนางโอสถทางอุตมะวลังอาหุนยังปาหุนายัง,ง,ยงสังคเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสพเพโลคาบูปเมนสันตุเต <c oughs> อิติปิโสพระขวารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจระนันสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สาังพุทธโธพระขวาติสว่าขาโตพระขวตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนนนิโกปัจจตังเวทิคูเวนยูหิติสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆ ยาติปติปันโนพระขวโตโศสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระขวโตโสาวกสังโฆญา,นนสสา,าติทังจตาริปุริสายุคาลิอัตถาปุริสบุคลาเอสพระขวโตโสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนยโยทักขิเนายโยอัญชลีกรานิโยอุดนุตตะลังบุญ,ญยักเขตังโลกสัสสติจินดามณีปียังมันตังยาสังทางโกนางอุปสันติทีเนหังมาตาปิวะอะโลหังปะโพตันจากมหาราชา ะวังปังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโบเสธิกินจิเทโวเยสะโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมทิทิิลาพังชน,นะน่าเยมณีจินดาปียังจะทังสาเพชาตาพระหูชนะปียังมะมะ สกัตวาพุทธัตนังอสถทางอุตมะวังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสทินาัสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปเมนสันตุเตสกกตวาธรรมัตนังอสถทางอุตมะวังปณิราหูปัสัมนังธรรมเตเชนะโสทินาัสันตุปัทวาสะเพพระยาวูปเมนสันตุเต สกตวะสังฆลตนางโอสถังอุตตมวาลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังเกเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสเพโลคาอุปเมนสันตุเตอิติปิโสพระควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาระทิสัตธาเทวมนุสานังพุทโภควาติสวาขาโตพระวตาธรรมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนโกปัจจาตังเวทิกโกวินโยหิติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายยปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคาลิอัตถาปุริสาบุคลาเอสาวะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลลนิโยอนุตตะลังบุญยักเขตังโนกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีหังมาตาปิวะอโรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจจตังทัสมิงกินเนวา ทตาปียังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิราพังชนานยเยยมณีจินดาปียังจะาทาทังสัพพะเชนาพระหูชนาปียังมะมะสะก,กัตาวาพุทธรัตตนังโอสถังอุตตมาวะังหิตังเทวะมนุษยสานางัง พุทธเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปเมนสันตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมวลังปริลาหูปัสสัมนังธรรมเตชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพพระยาวูปเมนสันตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพโลขาวูปเมนสันตุเต ชัยาสนากัตตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสะวาหะนังจตุสัจจาสะพังละยังและสังเยปวิงสุนรา,าสภาตันหังกะลาทะโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกาสะเพปติตาไมหังมะัทะเตกะเลมนุมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทลิ โวจะเนสังโฆปฏิทิติไมหังอุเลสภะพะคุณากะาโลไยทะเยเมยอนุนุรุธโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโคทันโยวิธิฆาตสมิง,งโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสะเมไมหังอาสุงอานันทะอรา,าหุโลกสโัสปโปจะมหานามโมอุภาสุงวามะโสตะเกเจสโต,สตโปิติ คาสมิงสุริโยภวะภะควัตกโลนิสันโนสิโลสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปะวะโคกามกุมาระกะสัสโวเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวาทเนนิดนางปฏิฐาสีคุ่นากโลปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทะสีวะลี เทลาปัญจะอิเมชาตานชานาลาเตติละกามามะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตวัวโนชิโลตสาชาลันตาสีระเตเชนะอังคามุงมังเคสุสันทิตารัตนังปุลโตอาสิทักคีเนเมตะสุตกังทัชชัดคังปัจฉโตอาสิเม วาเมอังคุลิมาละกังขันธโลและปฏิเรันจะอาคารนาคิยะสุดตะกังอากาเสชัทะนังอาสิเสสาปกาปาการสันทิตาชินานาวะสังยุตตาสัมตักกาการสลังกตาวาตาปิตาทะสันทาตาพาหิรัคันทุป,ปัทวาเอเสสา วินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสะโตเมสะกิจเจนะสตาสัมพุทธปัญชาเลชินะปัญชมัดที่นมหิวิหารันติมหีตะเลสตาปาเลนตูมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุตโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโทยโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโค สังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธรรมานุภาปาลิตโตจารามิชินะปัญชเลติภาหุงสหัสสมนิมิตะสาวาสาวุทันตังคีเมคลังอุทิตโลลาสะเนเซสะมาลังนาทาทิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาพระวันตุเตชยมังคลานิ มาตาปิดเดกะมะพุทธิตะสภพัลติงโคลัมปนาวะมะกะมะขะธามัตถะยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตตวามุนินโททันเตจัสาภวันตุเตชยมังคลานินาคาขิริงขะชาวะลังปฏิมัตถะภูตังทาวัคิจักกะมณสะวีนะสาลุทะสัตสุทาลุนันตังเมตตม ภเสกวิธินาชิตวามุนินโททันเตจัสาพระวันตุเตชยมังคลานิอุะขะิตาคะ,ะมัติหัตถะสุทานลุนลุนันตังทาวันติโนชนะปะัถังคุริมาละวันตังอิทีพิสังฆตโมชิตวามุนินโททันเตจัสาพระวันตุเตชยมังคลานิกัตวกัตวานะ กัฐมุทะลังอิวะขับพนิยาจินยาจินจายะทุทะ,ะวะจานังชะนนากายะมัดเชสันติเนสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโททันเตจัสสาระวัตุเตชัยมังขลานิสัจจังวิหายะมัติสัจกัวัทฐาทาเกตุงวาทาพิโตปิตามนานังอติ อันทาภูตังปัญญาปะทีปะละประชันิโตชิตวามมนินโทตันเตจัสสาพวันตุเตชยมังขลานินันโทปนันทภูขะชังวิพุธังมหิตทิงอุเตนเะเถระพุชเชชเนะักเขนนถ้ามาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจัสสาพวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหัดท,ท,ที่ผู้เชเคนะสุทัตถะหัดทางพมมังวิสุทธิชุติมิทิภากาที่นางยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัะหาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมันจันตี หิติวานเนกะวิธิธานิปัจจุทะวานิโมขังสุขังอธิฆเมยะนัลโลสปัญโยมหาการุณีโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปาลมีสัพพาปตัตโตสัมโพมุตตะลังเอเตนะสัจจะเวเชนะหูตุสัยะมังขังชย,ยันโตโพธิรามูเลสกัญานัง นันทิตวัฒโนเอวังตะวังจิวชิโหตุชยสุชยมังคะเลอปราชิตะลันปลังเกศีเสปะทะวิปุคะเลอภิเสเกสะพพุทธานังอัปคัปัตโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทติสุขโนสุมูโหตุโตจะสุยังทางพมิกดาสุ ปทักีนังกายกกรมมังวาจากรมมังปทักีนังปทักีนังนโมกรมมังปฏิทีเตปทักีนาปทักีนากัตวานะละพันตเตปทักีเนพระวัตตุสัพพมังคลังลกขันตุสัพพเทวตาสัพพทานพุทธานุภาเวนะสัถาโสธีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรมานุภาเวนะสัถาโสธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพ มังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขารุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารแลวาสินีถูเลคะเลภูธิคะเลตติงตติงต,ต,งตหิงต,ห,งต,ห,งตหิงตาธรรมะมธทาเนนะพระวันเตปูชิตาสุถิงกะเลนเตทะวิหามันเททะเลเถลาจะมัชานาวกะกาจะพิขาโว สารามิกาธานปฏิอุบาสากาขามาจากเทสานิขามาอาจาริสาราสัมปัญญาลภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ยาเยปิจะอันทสัมภวาสังเทชะตาอัธโบโภปาปาติกานิกายังนิกานิกังธรรมวลังปฏิเตสเพปิทุกขัสกะลลนตุสขยัง ถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจะปุคลาสังโูโหตุสมัคโววะอัตทยะยจะหิตายะจะอัมเหละขะตุสัมธรรมโมสัมเพปิธรรม,มจาริโนพุทธิตริงสัมมาปุญญาเยยามะธรรมเออริยัปะเวทิเตปสันตินาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารัง ัจเจเวชันตโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวานะทัตตานังธมิททิงทางในตุเมธติงมาตาปิตาอัตเตเยังนิจจังแักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพธาทุกขปตาจะนินทาทุกยายาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาต,าตาวาจะอัมเหหิสัมพตังบุพระสัมปะทังสัเพเทวามนุสันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันุทันทัน,นตุสัทธายะศีรังลักขันตุสัพาพธาภาวนาลิพาภิริยตาโหตุคัจฉันตุเทวตาขตาสัเพพุทธทาพระลับตาปัญจากายนันจะยะยับพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสโหนตุสัพพังสุมังขลงังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังโหณตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตัง โหนตูสัพพังสุมังคลังและขันตูสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสธีโหนตุนี่รันตรังด้วยอำนาจแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทส่วนมนพระสูตรพระบลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพระเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญท,ทั้งทางโลกทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุมโมทนา ในการสวดสาธยายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุม,มงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีไหว้คู่หกแปตลอดจนวัตถุม,มงคลที่สามสิงได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิตจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน